สวัสดีค่ะพบกับ MiRyo Family นะคะ วันนี้ MiRyo Family นะคะ จะพาไปฟาร์มวิเศษนิยมนะคะ เป็นคาเฟ่ในป่าสักนะคะ แล้วก็เป็น pet friendly มี kids zone มีให้อาหารม้า มีให้อาหารปลานะคะ มีเครื่องดื่มบริการมีส้มตำนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปไล่ฟาร์มวิเศษนั้นนะคะ เรามาแวะกินข้าวซอยกันก่อนนะคะอ่ะไปเดี๋ยวเราไปแวะกินข้าวกันก่อนนะคะ พี่มิลาจะกินอะไรคะ ไม่กินอะไรเนาะเดี๋ยวเราไปที่ฟาร์มวิเศษทีเดียวเลยเนาะซาลาซาลาเปาโกซินเหรออะไรอ่ะ สักอย่างนะคะ มีเมนูซาลาเปา ลูกละสิบบาท ไข่เค็ม โอเค
ไม่เอาอะไรแกงเขียวหวาน
ว้าว มีเหรอ ขนมจีนแกงเขียวหวานเหรอ เอา โอ้ อ๋อเนี่ยรายการเมนูอาหาร ข้าวซอยย่านี อุ้ยขนมจีนแกงนะห้าสิบบาทดีจังเลย โอเค อ่ะดู เร็วดูรูปสิ มีไส้ไส้ถั่วดำไส้ถั่วเหลือง ไส้เผือก ไส้หมูสับเอาอะไร
อย่าเอาสีดำ
เอาถั่วดำเอากี่ลูก
สองลูก
เอาถั่วดำสองลูกค่ะมิลาเอาไหมคะ มาดูรูปตรงนี้ค่ะ พี่มิลาไม่เอา นี่ถั่วดำสองลูก เดี๋ยวจ่ายรวมกับตรงนู้นได้เลยนะคะ
มันเป็นถั่วดำช็อกโกแลต
ค่ะ
ถั่วดำช็อกโกแลต
ไม่ใช่ช็อกโกแลตเป็นถั่วดำอ่ะอ่ะเด๋อ ได้แล้ว ถือเองนี่
อืม
โอ้อุ้มอีกแล้ว
อืม
โอ้ยตาย
อืม
เอาไป
ว้าวมีช็อกโกแลตด้วยอ่ะ
ลองชิมไหมชอบเปล่า
อยากกินอ่ะ
อ่ะกินเลย เนอะ
อืมครับ
นี่ นี่นะคะ
อืมอร่อย
ไส้ถั่วดำ
อ่ะกินกินกิน
พี่มิลาวไหมคะ
ลอง
ตอนนี้เราสั่งอาหารไปแล้วนะคะ เราสั่งขนมจีนแกงเขียวหวานแล้วก็ข้าวซอยคุณพ่อนะคะ เดี๋ยวเรารออาหารแป๊บนึง ระหว่างรออาหารเราก็ไปซื้อซาลาเปามากินนะคะอุ๊ยอันนี้น้ำเงี้ยวคุณพ่อ ไม่น่าทานจังเลย น้ำเงี้ยวค่ะ อันนี้ข้าวซอยโอ้ โห คุณพ่อเองนะคะว้าวข้าวซอยไก่นะคะเนี่ย สุดยอด
ไม่เอา
อุ้ยพ่อได้สั่งบะหมี่ให้ลูกไหมมีไหมมีบะหมี่ไหมไม่มีลูก
ไม่กินซาลาเปามั้ง
หนูกินซาลาเปาได้ไหมคะ ซาลาเปาไส้หมูสับได้ไหม เอาไหมขนมจีนแกงเขียวหวาน ว้าว อ่า โอ้ อืม อร่อยไหม โอ้โหโหอร่อย อื
ชอบไหม
ชอบไหม อร่อย กินน้ำอ่ะน้ำ
มามา เนี่ยเอา
อะไรถ่ายจริงจังอย่างนี้ล่ะ
เขาก็มาโอ้ยหมาขาเจ็บอ่ะ
พ่อมาโดนซอมบี้หรือเปล่า
หมาก็โดน
โดนอะไรอ่ะ
ไม่รู้อุบัติเหตุอะมั้ง
หมายถึงหมาโดนซอมบี้กัดเหรอ
พอแล้วดูการ์ตูนเยอะไปละ ดูยูทูบเยอะไปละ
แม่จ๋า มาต้นดูแล้วอ่ะ
โอเค
และตอนนี้เราก็กินอิ่มกันเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะไปที่ฟาร์มวิเศษกันต่อนะคะเดี๋ยวเราขึ้นรถแล้วก็ขับไปใกล้ๆตรงนี้แป๊บเดียวเองนะคะไม่ถึงห้านาทีนะคุณพ่อบอกว่ามันใกล้มากนะ เขาบอกว่าเป็นคาเฟ่ในป่าสัก อ่าอันนี้เนี่ยต้นสักใช่ไหมเนี่ย
มันเย็นไหมอ่ะ
แต่ต้นสักหรือต้นยางนี่ต้นสัก
เย็นไหมอ่ะ
โอ้ยทางมันวิบากมากเลย น่าสนุกไหมอ่ะยังไม่เห็นตัวคาเฟ่เลยนะคะอยู่ไหนคะเนี่ย
ลึกลับจังเลยนะ
เออ นี่ถึงแล้วเห็นรถที่จอดเรียงรายไหมคะแสดงว่ามีคนเยอะพอสมควรเลยมีห้าหกคันเลย
พ่อ พ่อไม่พ่อพ่อมา
ไหนม้าว้ายมีม้าตรงนี้พี่มิลาเห็นไหมคะ
มา
โฮสนี่ม้าม้าม้าโอ้โห
มา แม่ เฮ้ยเฮ้ย มีสนามเด็กเล่นด้วยอ่ะ
ใช่มีสนามเด็กเล่นมีสไลเดอร
มีมากระเด็นกระเด็นกระเด็นเฮ้ยไม่นะตอนนี้มันน้ำท่วมอ่ะ
์ เออฟาร์มวิเศษนะคะโน่นมีเครื่องเล่นเห็นไหมล่ะ ของเล่น ชอบเลยพี่มิลา มีถอดรองเท้าก็ได้ครับเรียว
เดี๋ยวไปเล่นตอนนู้นอ่ะ
เล่นตรงไหนโอ้นี่มันต้นอะไรเนี่ย นี่มันลูกอะไรเนี่ย
อะไรอ่ะนู่น
เออ
ของเล่น
นั่งไหนดี เรียว นี่ไงพ่อ
อ๋อเออแต่เรา
แต่ตรงนี้ว่างพอดีอ่ะไป
อุ้ย
โอ้ยมีชิงช้านะคะพี่มิลา
เราไปงานเรา
โอ้ฟาร์มองุ่นตรงนู้นเขาเป็นอะไร โอ้เป็นฟาร์มองุ่นนะคะนี่
เล่นได้ อ่ะ
ไหนอะ
ทำไมมันมีจับ
ฟาร์มองุ่น
ก็
นี่ไงเขามีเมนู
อันนี้อาหาร
อันนี้อาหาร
เดี๋ยวกินอะไรนักเก็ตเฟรนช์ฟราย
นี่ปังปิ้งเลยน้ำตาล เอาเอาไหมอ่ะ
เออเอาเดี๋ยวอ่ะสั่งอ่ะสั่งเนี่ยสั่งเนี่ย
เอาปังปิ้งเนยนม
หนึ่งแผ่นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อะไรอ่ะ
แล้วก็ปังปิ้งช็อกโกแลตหนึ่งแผ่น
สีแดงคนเดียวอ่ะ
โอ้สีแดงคนเดียวมันไม่ได้หรอกมันเป็นของส่วนรวมจะมาสไลด์คนเดียวได้ไงต้องแบ่งเพื่อนเล่นด้วย
อ้าวอยากเอาสีอยากสีแดงคนเดียวอ่ะ
โอ้ยโอ้ยดาวทำดีๆ พี่มิลาสไลด์กับน้องนี่มา
มันมีสีที่มาเล่น อยากเล่นสีแดงอีกอ่ะแต่มันมีห้องแอร์ไหมอ่ะ
ไม่มีห้องแอร์แม่ว่าแล้วว่ามิลาต้องร้อนแม่บอกแล้วว่าแม่บอกพ่อไว้แล้วว่ายังไงมิลาต้องร้อนแน่นอน
เย้
พ่อไม่เชื่อมิลาไม่ชอบแบบกลางแจ้งแบบนี้เรารอแป๊บหนึ่งนะคะเขาให้ไอ้ที่ติดติดมาอีกแล้วนะคะเดี๋ยวมันติดติดเมื่อไหร่เราก็ค่อยไปรับ ตอนนี้พี่มิลากับน้องเลียวกำลังเล่นกับเพื่อนๆอยู่ นะคะมีแต่เด็กๆอ่ะ มิลาอยากเล่นกับรุ่นพี่ที่โตๆหน่อยอ่ะ อืมมาแล้ว
เฮ้
อะไร
ถ้าเป็นเท่ง
โอ้ยอันนี้อันนี้น่ากินจังเลย
ของพ่อไง
โอ้โห อะไรนะของพ่ออะไรนะ
คาราเมลนมสด
คาราเมลอะไรนะคาราเมลนมสดว้าวอันนี้ของน้องเลียวนะครับ แล้วก็ขนมปังโหน่าทานจังเลย ทำดีจังเลย
เลยอ่ะ
ข้าวเหนียว
ขนมปังไงของน้องเลียวอ่ะเนี่ยพ่อเห็นตาน้องเลียวไหมมันเป็นตากุ้งยิงมันเป็นนาน
กินได้นะ
แม่อันนี้อะไรอ่ะนี่น้ำอะไรอ่ะ
แล้วมันไม่หาย แดงมะนาวโซดาของเลียวไงครับอ่ะแกะให้หน่อย
อ้าวใช่หนูเหรอ
ใช่ของหนูแหละ
ไม่เอาหรอกินไหม
แม่บอกว่า
อืม อ่ะ
ให้ซื้อขนม
ก็นี่ไงแม่แม่ซื้อขนมปังให้
ไม่อยากเอาซื้อขนมที่เซเว่น
เดี๋ยวค่อยไปเซเว่น
โอเค ซื้อขนมเซเว่นได้ไหมอ่ะ
ได้
โอ้ยตัวนี้ก็มีขนมเต็มเลยดูสิ
ข้าวขวัญนี่
เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวเล่นให้เสร็จก่อนกินขนมปังก่อนกินขนมปังก่อนเดี๋ยวค่อยซื้อ
แต่เล่นเล่นก่อน เดี๋ยวจะกลับแล้วค่อย เล่นหรอก
ก็ซื้อขนมได้ไหมอ่ะ
ได้ครับ
ขากลับนะ
ขากลับเนาะ ปาร์ตี้พี่มิลาวรสเหรอ โอ้อร่อยไหมครับ
ใช่ปาร์ตี้ไม่ใช่ปาร์ตี้ที่โรงปาร์ตี้ที่บ้าน
อ๋อ อะไรนะคะ
มากินขนม
กินขนมปังก่อนไป
ไม่อยากไปห้องน้ำไม่
โอ้อยากไปห้องน้ำแล้วพี่มิลา อ่ะแดงมะนาวโซดาค่ะลองชิมดูค่ะพี่
ไม่มันมันไม่เปรี้ยวนะ
กลับบ้านกับลูกกันดีกว่าลูกไม่ชอบนะคะ มาแล้วลูกไม่ชอบลูกร้อน นะคะ พี่มิลาอยากกลับบ้านยังคะ
ยังค่ะ
เราจะไปไหนกันคะ
อยากไปกินน้ำก่อน
นั่นแหละสิบห้าบาท
เดี๋ยวพี่มิลาจะไปซื้อน้ำเปล่านะคะ พี่มิลาบอกว่าหิวน้ำใช่ไหมคะ
แก้วฉันร้อนมาก
โอ้อากาศร้อนนะ แล้วทำไมไม่กลับบ้านนะคะ ถ้าอากาศร้อน
แต่ฉันอยากกินน้ำ
อ๋อโอเคค่ะไปเดี๋ยวเราไปซื้อน้ำกันนะคะ ยังไม่กลับค่ะ โอเค เอาน้ำเปล่าขวดหนึ่งค่ะ
ตัวเองน้ำเปล่าขวดนึง
ขวดเท่าไหร่คะ
ขวดสิบบาทค่ะ
กลับบ้านเธอจะกลับแล้วเหรออุ้ยดูสิแก้มแดงหมดเลยลูก เห็นไหม
มันร้อนอ่ะ
มันร้อนนะลูก แม่ว่ากลับบ้านเถอะ
กลับบ้านดีกว่า
อย่าไม่เอา
เอาให้พ่อเปิดให้ค่ะ
ให้เล่นอีกห้านาทีนะค่อยกลับนะมันร้อนมากนะ
อืม
ดูดิน้องเรียวก็แดงหมดแล้วน่ะ
อืม โอ้ดูสิแก้มแดงหมดเลย
แก้มแดง อันนี้เอาให้พ่อหน่อย
ค่ะ
ที่มันแย่แย่เป็นร้อนร้อนแบบนี้อ่ะ
ไม่ได้แย่งหรอก มันของสาธารณะลูกพี่เขาก็เล่นได้
แบ่งกันเล่นครับ
ยังไม่แบ่งแล้ว
อ้าว
หนูยังไม่แบ่งพี่แล้ว
แล้วกลับบ้านไหมไปงั้นกลับบ้านไหมไป
ไปเล่นที่บ้านดีกว่าไม่มีใครแย่งดีไหม
จ้ะอ่ะกินมากินนี้ให้หมด
กลับบ้านไปเล่นบ้านไม่มีใครแย่งของเล่นเราเลย
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยว
แล้วน้องน้ำมีนาอยู่ไหน
ไปรองเท้าแล้วเดี๋ยวพ่อพา
เดี๋ยวแม่หยิบให้นี่ค่ะ
จะพาไปซื้อขนมตรงนี้มันมีขนมตรงนี้แล้วก็จะกลับบ้านโอเคไหม
ว้าวพ่อจะพาไปซื้อขนม
ในขนมตรงนี้มันมีขนมขายอ่ะไปแล้วก็กลับบ้านเลยไปอาไปรองเท้ามาไปแล้วใส่
ตรงนี้มีขนม
ยัง
ยังไม่กลับเหรอ
นะคะแต่หารองเท้าให้มิลาหน่อยนึง
โอเคได้ค่ะ
แต่ฉันรอ แม่ซื้อน้ำแดงกับขนม
อยากซื้อน้ำแดงกับขนมโถ เดี๋ยวกลับแล้วค่อยซื้อนะครับ ไหนแม่ดูตาน้องสิ น้องง่วงนอนแล้วใช่ไหมเนี่ย
แม่จ๋าอยากสีหุ่นสีโค กับสีขนมกับสีแดงน้ำแดงด้วย
โอเค
แม่ แม่อยากกลับบ้านไปสีขนมกับสีน้ำแดง
อ่ะไปบอกพี่มิลากลับบ้านไปบอกพี่มิลากลับบ้านไป
กลับบ้านแล้วนะฉันกลับบ้านแล้วนะ
กลับบ้านได้แล้วฉันจะกลับบ้านแล้วนะบอกมิลาสิ
กลับบ้านแล้วนะ ฉันกลับบ้านแล้วเธอ
อืม
เออ ไม่เสียแล้วเธอเธอกลับบ้านแล้ว เธอเธอ
กลับบ้านแล้วพี่มิลาไปมันเย็นแล้ว ไป ไปไปซื้อขนมกันดีกว่าไป น้องเรียวนอนหลับอยู่ค่ะ
น่ารักไหมคะลูกน้องหลับอ่ะ
หลับโอ้ยน้ำลายยืดโอ้ โอ้ยแล้วเรียว วันนี้ MiRyo Family ขอตัวลาไปก่อนฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กด subscribe ให้กับช่อง MiRyo Family ด้วยนะคะ บ๊ายบาย